สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับ พบกับผมนะครับธีระพลคนบ้านนอกครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิงธรรมชาตินะครับ มาเบิงห้วยนะครับ อากาศดีครับช่วง4โมงกว่า4-5โมงนะครับผม บริเวณรอบๆก็สิมีบัวหลวงนะครับ พี่น้องทั้งนี้นะครับ มื้อเช้านะ อยู่อีกห้วยหนึงครับพี่น้อง นี่อีกห้วยหนึงครับกับบ่ใกล้กันครับ สายเดียวกันครับผม บรรยากาศก็ เย็นครับ นั่งชมนะครับ ชมบรรยากาศนะครับ ยามเช้านกเป็ดน้ำสิหลายครับ เห็นยายเพิ่นบอกเมื่อกี้ครับ คันสิมาเบิ่งนกเป็ดน้ำต้องมาเบิ่งยามเช้าครับพี่น้องครับ
ทั้งพุ่นก็สิเป็น ควายนะครับ หากินหญ้าในหนองน้ำครับ เผือกน้ำพร้อมครับพี่น้อง ก็แลดูมีความสุขนะครับพี่น้องครับ บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับผม ห้วยนี่ก็คือห้วยที่ผม ไปดูๆนะครับพี่น้องครับ คือ ไหลมาจดกันนะครับ แต่ตรงนี้สิเป็นบริเวณกว้างกว่านะครับพี่น้องครับ ซึ่งสิไหลไปเป็นแม่น้ำของไอ้ต่อไปฮอดศรีสะเกษครับห้วยสำราญนะครับผม ท่านนี้ก็เป็นหนองน้ำของชุมชนครับพี่น้องห้วยของชุมชนนะครับ หาปูหาปลาครับ ทั้งนี้สิเป็นบริเวณกว้างแล้ว ปูปลาสิหลายครับ กุ้งหอยปูปลาสิหลายเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เริ่ม ใกล้ค่ำแล้วครับ เพิ่นก็เอางัวเอาควายนะครับไล่ควายนะครับ สิเข้าคอกกันนะครับ ตอนนี้ควายลงหนองนะครับผม เพิ่นก็ไล่ตอนนะครับ เอาเข้าคอก มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็เอามาผูกใหม่ครับบริเวณนี้นะครับผม ท้องฟ้ายาม เย็นๆนะครับพี่น้อง ท้องฟ้ายามเย็นๆเนี่ยงามครับ ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม อากาศดีนะครับผม
ได้บ่ครับยาย เดี๋ยวเราไปเบิ่งคุณยายนะครับ เพิ่นสอนได้หยังแหน่ครับ พี่น้องครับ โอ้ โอ้ กุ้ง
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นหยังยาย กระเชอบ่นี่
ชะเนียง
ชะเนียง
ชะนาง
โอ้ เราได้กุ้ง
แบ่งไว้ก่อนแล้ว
มาดนแล้วบ่ครับยาย
โดนแล้ว
เออ
ครับพี่น้องครับ ธรรมชาตินะครับ กะอาศัยเฮานะครับ เฮากะอาศัยธรรมชาติเช่นเดียวกันนะครับผม พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะพี่น้อง นะครับผม ครับพี่น้องครับ ชุมชนแถวนี้เพิ่นก็ยังอนุรักษ์ควายไว้นะครับผม ห้วยนี่นะครับ ยามแลงๆนะครับ สิเห็นควายหลายครับพี่น้อง เพราะว่าทางพุ้นสิเป็นเดิ่นนะครับ แล้วก็ควายนะครับ หากินหญ้านะครับ เวลาเพิ่นไล่กลับนี่ หลายครับพี่น้อง ควายครับผม ก็ถือว่าเป็นสิ่งดีนะครับผม ก็สิมีเสียงเขียดจะนานะครับ ฮ้องนะครับ บริเวณหนองน้ำนี่นะครับ ยังความอุดมสมบูรณ์นะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับผม และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ธีระพลคนบ้านนอกด้วยครับพี่น้อง ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ